โอ้มีหลายสี กิจกรรมโรงเรียนบ้านหนองกุง <laughs> สีม่วงกับสีเขียว
ค่ะ ขณะนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายหนุนรางวัลนักกีฬานะคะจำนวน 1,000 บาทนะคะก็ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทีมงานหวานเย็น DC and Design นะคะสนับสนุนรางวัลนักกีฬาอีก 1,000 บาทค่ะ
จับปูใส่กระด้ง <laughs>
ท่านผู้ปกครองนะคะ ที่มาถึงก็ขอเรียนเชิญที่ศาลานะคะทางโรงเรียนจัดเก้าอี้เตรียมไว้ต้อนรับนะคะท่านนะคะ ส่วน เครื่องดื่มที่เป็นกาแฟนะคะโรงเรียนก็ได้จัดเตรียมไว้ให้ท่านที่บริเวณหน้า อาคารสีม่วงนะคะก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ ท่านผู้ปกครอง ขอเชิญที่ศาลานั่งชม ขบวนของนักเรียนได้นะคะ
เอาบ่ต้องอ้อมเด้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วเออ
ค่ะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะร่วมสนับสนุนรางวัลนักกีฬาอีกนะคะคุณแม่ทองล้ำหมื่นน้อยนะคะสนับสนุน200 บาทนะคะคุณแม่อุบลดวงจิมสนับสนุน100 บาทนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เอามาเด้อมาเก็บภาพเด้อมาเก็บภาพ มาเก็บภาพเด้อนะ
<laughs>